สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาชีพ Airsoft กันอยู่กับผมช่างนัน Airsoft กันครับ วันนี้ถ่ายเป็นคลิปสั้นครับผมจะคล้ายๆแบบ feel มาพูดมากกว่านะครับผมก็คือบอกงี้ พักเนี้ย พูดถึงพักนี้นะครับผมก็จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆนะครับผม ที่ ทักมาหาผมนะครับแล้วก็บอกว่าสนใจแบงก์กันอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ส่งรูปส่งรายละเอียดอะไรไปให้ดูนะครับเป็นแบบนี้บ่อย พอส่งรูปรายละเอียดไปปุ๊บลูกค้าบอก ชำระยังไงผมก็บอกว่ามีแค่โอน ลูกค้าบอกว่า ครับ ออกครับครับออกครับบล็อกผมทิ้งบล็อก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 ผมทิ้งบางท่านก็พอบอกว่าไม่มีปลายทาง โทรมาเลยครับโทรมาหาผม ฮัลโหลครับปลายทางไม่ได้เหรออย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็มาบ่นนะเรื่องราวชีวิต พี่เคยโดนโกงมาอย่างนั้นอย่างนี้โดนแบบอย่างนั้นจนพี่เข็ดโอ้โหปลายทางไม่ได้เหรอแต่พี่ไม่ได้ว่าน้องนะ แต่พี่กลัวโดนโกงแต่ไม่ได้ว่าร้านน้องนะพูดอย่างนี้ผมเจอแบบเนี้ย โอ้เป็น20-30 20-30 คนนะครับผมลูกค้าพวกเนี้ยส่วนมากผมจะไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับเขามากนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยคนจะเล่นปืนนะครับผมคนจะเล่นปืน ใจคุณต้องเป็นนักเลงก่อนนะครับถ้าใจคุณป๊อดป๊อดกลัวโกงกลัวอย่างนั้นอย่างนี้คุณไม่ต้องเล่นปืนครับบอกตรงนะครับผม หรืออาจจะไปซื้อปืนอัดลมแบบตลาดนัดก็ได้เดินไปซื้อปืนอัดลมที่ตลาดนัดเล่นก็ได้นะครับผมก็นั่นแหละ วันนี้ ผมก็เลยอยากจะมาบอกว่ามันไม่มีโจรที่ไหนนะครับผมที่มันมาเปิดหน้าขายของแล้วก็ถ่ายคลิปรีวิวของมือหนึ่งมือสองเนี่ยครับผมจะเป็นร้อยคลิปแล้วนะครับผมแต่แบงก์กันเนี่ยผมขายไปเนี่ยมันจะเข้ากระบอกที่400-500กระบอกแล้วนะครับผมหลักฐานสลิป การส่งของเนี่ยร้านเรามีนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้านะครับผมที่มั่นใจในร้านเรานะครับผมที่ท่าน ทักมาปุ๊บปั๊บคุยง่ายโอนอย่างนี้ผมแบบโคตรรักลูกค้าแบบนี้เลยนะครับผมคุณใจมาผมก็ใจกลับโอเควันนี้โปรโมชั่นวันฮาโลวีนนะครับผมเอานางฟ้ามาให้เพื่อนๆเลือก3ตัวนะครับผม โปรวันฮาโลวีนนะครับผมลูกค้า เอาใจ สายรักเงินเงานะครับผมตัวแรกเริ่มจากตัวแรกก่อน C85 ครับงานบาเลต้าตัวนี้จะให้ feel คล้ายๆกับตัว CZ75 แต่นี่คือ C85 ปืนนะครับผมสภาพบอกแล้วว่าเอาใจนางฟ้านะครับผมนางฟ้าทุกตัวงานมือสองนะเพื่อน3ตัวนี้งานมือสองนางฟ้าทุกตัวครับผมนี่งามๆครับผมงามๆฟังเสียงสไลด์ของเขานะ นี่ครับผมนี่นะแข็งแรงครับปืน นี่ครับผมนางฟ้านะครับผมเอานางฟ้ามาให้เพื่อนๆ เลือก3ตัวนะครับผม ตัวที่2 M1911 Colt Government โมเดล.45นะครับผม automatic carbine ตัวนี้นางฟ้าอีกแล้วนี่ครับสีเงินเงา ถ้าเก่าจริงจะต้องมีขนแมวเยอะแต่ตัวนี้นี่เพื่อนๆเห็นป่ะใหม่ๆกิ๊บกิ๊บนะครับผม Eco Smith and Wesson ลูกโม่ 4.5 นิ้วของเรา ไม่มีขนแมวแม้แต่นิดเดียว มือสองปล่อยเป็นมือสองผมขายมือหนึ่งยังได้ ไม่มีใครแยกออกด้วย นี่นะครับผม เรามาเล่นเกมกันนะครับผมเล่นเกมกันเพื่อนๆ เฮ้ยไม่เล่นดีกว่าบอกเลยดีกว่า <laughs> อ่ะนี่ครับผม ตาเหรียญ Smith and Wesson หายไปนะครับผมนี่นะก็เลยใส่เหรียญโค้มาให้นะครับผมเหรียญม้า อ่ะก็สวยไปอีกแบบนะครับผม <laughs> ก็โอเค3ตัวนางฟ้าเดี๋ยวเรามา test ให้เพื่อนๆรับชมโอเค เริ่มจาก ตัวของ C75 ก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยว test ปืนให้ลูกค้าดูเลยดีกว่านะครับผม C75 เอานางฟ้ามาให้ดูนะครับผมเอานางฟ้ามาให้ดูนะครับผม นี่นะโอเคมา C75 ครับนี่ Beretta นะ C ไม่ใช่ C85 ทดสอบให้รับชม3นัด อ๋อเดี๋ยวนะ ลูกขัดนะครับผมนี่เห็นไหมขัดลำกล้องอันนี้ออกจากกรงไกครับผม ปึ๊บนี่ครับแล้วก็ค้างสไลด์ปืนไว้ นี่นะโอเค ขออนุญาตนะครับผมขัดลำกล้องนะ มันเกิดขึ้นได้ครับผมปืนจริงก็ขัดลำกล้องครับ แบงกันก็ขัดลำกล้องนะครับผม นี่ครับผม Beretta C85 ครับผม เอาใจคนรัก สายคลาสสิกครับผมโอเคต้องถอยหลังป้าย จบไปแล้ว C85 โคตัวนี้ผมยิง2นัดพอนะครับผมยิง2นัดพอเพราะผม ถ่ายบ่อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็คือตอนเย็นครับลูกค้าตอนเย็นเย็นมากๆเลยครับผม31 ตุลาคมนี้วันฮาโลวีนทดสอบด้วยลูกปกติ2นัดครับผมลูกอันนี้คือมันติดมากับปืนนะครับผมลูกค้าเขา ขายปืนให้ร้านแล้วก็ติดมากับปืนนะครับผมโอเค Colt Government นะครับผม automatic carbine นะครับผม ทดสอบให้รับชม นี่ครับผม automatic carbine ครับ Colt Government นะครับผม100 ปีอาร์คฟาครับผมเอานางฟ้ามาให้เพื่อนๆนะครับผมEco Smith and Wesson ครับผม Eco Viper นะครับผม 4.5 นิ้วเงินเงานะครับผมบรรจุ6นัดเดี๋ยวผมยิงให้เพื่อนๆชม6นัดเลย ลูกโม่เนี่ยมันต้องยิง6นัดนะครับผมต้องยิงเป็นโม่นะครับผม จะมายิงนัด2นัดมันไม่ได้ครับผมนี่นะ โอเค and Wesson ครับบรรจุ6นัดนะครับผม ปิดโม่ไปนะครับผมโอเค ของ้างนกยิงแบบซิงเกิลนะครับผมนี่ซิงเกิล โอเค หมดนะครับผม6นัดโดนเข็มตอกหมดนะครับผม นี่นะแล้วครับ6นัดนะครับผมนี่ นะนี่ จะต้องถูกเข็มตอกแบบนี้นะครับผมนี่ นะครับผมนี่นะเอาให้เพื่อนดู3ตัวครับผมนี่นะโอ้โห สวยๆครับโอเค ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจนะครับผมอย่าลืม add ไลน์ผมมาที่ @205OWLPY หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับผมที่ 093-309-2340 วันนี้ผมชนะแอร์ซอฟกันขอตัวลาไปก่อนเบอร์เงินแบงกันเปิดกระดานที่2แล้วใกล้จะหมดอีกแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ